ดูนะ นี่เปาดูตัวใหญ่โดดไปแล้ว มาเกาะตรงนี้สิลูก หน้าเต่าไง ดูสินะลุงก็ให้อาหารใหญ่เลย อุ้ย อุ้ย จิงโจ้กระโดดจุ๊บเลย นี่นี่เปามาทางนี้เร็ว มา เร็วเปาครับ ลงมาสิ อันเปาแม่เรียก เต่าอยู่อะไรเนี่ยจิงโจ้กินกล้วยใหญ่เลยอุ้ยพี่ไก่ก็กินใหญ่เลยมาเร็ว โอ้โห ดู ดู รู้จักเปิดมาจนเปิดเป็นแล้ว เปิดแล้วต้องปิดด้วยไงครับลูก นี่ดูจิงโจ้พี่จิงโจ้กินกล้วยนี่ ไม่อินเลยเหรอดูเอามาเข้าตรงนี้ นู่นพี่จิงโจ้กินกล้วยเปากินกล้วยเหมือนพี่จิงโจ้เลยเปล่าเอายืนดูเฉยๆ ดูดิ อุ้ย อ้าวเปา อุ้ยเข้าไปดูไหม เออเดินได้ครับลุงอยู่ อ่ายืนตรงนี้โอเค ยืนตรงนั้นไหม ไปไหมอ่าเดินไปหาลุง มาเร็วหาลุงไป
มันมีคน
มันมีโคลน ไม่ใช่มันมีมันมีปูนอยู่ตรงนี้นี่ลูกนี่ปูนอยู่ตรงนี้อ่ะแม่จับมือ
บูน
ไม่ต้องกลัว
มีบูน
เอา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 กล้วยให้พี่จิงโจ้ไง
ว้าจะมาเลอะมือ
เลอะได้ เลอะได้ที่อยู่บ้านยังให้พี่บุญกับพี่สารได้เลย ที่อย่างเงี้ยนะทำเป็นเก๋ไก่กลัวละสิไม่ต้องกลัวดูลุงเขาป้อนสิ โอ้ยลุงเขาป้อนใหญ่เลยเออเดินเข้าไปดูอ่ะระวังนะอ่าเออเดินตรงนี้ ค่อยๆก้าวทีละก้าวละต้องใช้ทำความเคยชินก่อน เอาไหมป้อนเขาไหม
โอ้ยจะมาเลอะมือแล้ว
โอ้โห
เลย
เปา เก๋ไก่อะ
เลยดิ มันเดินไม่ได้มันเดิน
นี่มายืนตรงนี้ก็ได้ไม่ให้ก็มายืนตรงนี้
โอ้ย
ยืนไหม ดูพี่ไก่ก็มาเอา
เดิน โอ้ยโอ้ย
โอ
มาดิมายืนตรงนี้
้ เอาไหม
โอ้ยจะมันมี มันมีบูน
เก๋ไก่กลัวแหละ
โอ้ยไม่ได้ในนี้ด้วย ได้ด้วย
อย่าอย่าอยู่เฉยๆจะดูไหมไม่ต้องล้วงออกมา ดูหนุ่มพี่จิงโจ้กินจับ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 เลยอ่ะ
โอ้ได้สิ
โอ
อันนี้มายืนตร้งนี้มามายืนเป็นเพื่อนในคนนี้มา
ไปอยู่เป็นเพื่อนเขาได้ไหม เขามีชื่อไหมคะลุง ถามดิ
อันนี้คนนี้คนนี้ชื่อหนึ่ง
อ๋อ พี่หนึ่ง
อ่านี่ชื่อหนึ่งนี่ชื่อสอง
อ๋อ พี่หนึ่งกับพี่สอง โอเค
แล้วเปิดมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
เดี๋ยวเริ่มรู้
อ่าเลยก็เลยอ่าโอเคเลย
พี่หนึ่งกับพี่สองเรียกพี่หนึ่งดิ
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
ไป
มันไม่ไหม
อันนี้สอง
ไม่ใช่อันนี้สอง เขาชื่อสอง ลูกเรียกสองก่อน
ไอ้คนนี้เขาเป็นผู้หญิง
อ๋อ
ไม่เคยกันมาอีก
คุณสองเนี่ยค่ะ
โยไม้กันไหนได้ไหม แต่ใจหัว
อ่าไก่เหนียวไก่เหนียวเอาไปไก่ไก่ไก่ให้ไก่ให้ไก่
ไก่หิว พี่หนึ่ง แบ่งไก่ด้วยนะ โอ้โห โอ้ย นี่เช้าแล้วไก่ขัน ทำไมมันเหมือนมีซี่โครงเยอะจังอะคะ
เป็นอย่างนี้แหละครับอันนี้
แล้วปกติมันกินกล้วยอย่างเงี้ยเหรอ กินผลไม้อย่างเงี้ยเหรอ
กินกินหมดแล้วครับ
แล้วไหนหน้าท้องมันนะคะ
กระเป๋าเหรอพี่กระเป๋าคนนี้คนนี้มีกระเป๋าอ่ะ
เล็กๆเลยเหรอ
อ่าคนนี้เดี๋ยวดึงให้ดู
เปาดูนู่น เปาดูนู่น นี่ดูดูกระเป๋า ดูกระเป๋าพี่สอง อ๋อ มันอยู่ในรูตรงนั้น นั่นที่เวลาลูกจิงโจ้เข้าไปอยู่ไง ดูสิ โอ้ พี่สองมีกระเป๋าหน้าท้องดูดูอยู่ดูดูเขากินใหญ่เลยเขาหิว แล้วเดี๋ยวเขากินเสร็จนะ เขาก็จะนอน วันนี้อันเปามาเช้า เขาก็กินข้าวอยู่ ไม่ปิดสิลูก เนี่ยอันเปามาเช้าเขากินข้าว ทุกทีอันเปามาเขานอนอยู่ใช่ไหม Hello Good morning ก่อน Good morning คุณแคนการูจิงโจ้
ตัวเท่ากันเลยอ่าอ่าเนี่ย
<laughs> นาน พี่เขาตูดใหญ่กว่าเลยน่ะ
อ่า อ่า
พี่สอง
สู้ มาดิ
ไฮ
มาดิ
ไอ
มา มาจับมือนี่ อ้าวโจไม่จับมือด้วยแหม
จับได้ไหม
ได้
เปาไปจับได้ไหม
จับมือ
ไม่คน
เดี๋ยวมันชนอะไรล่ะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวก็โคนเอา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 
โอ้
E I E I O จิงโจ้เรียกสิ
ดูมา
แคนการู
ดูมาหาเราเลย
มาหาเปาเร็ว ยืนตรงนั้น โอ้โอ้โอ้ลุงไปใกล้แล้วอ่ะ กล้าแล้ว
จับหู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 
กล้าแล้ว
จับหูดูดิ จับหูดูดิเขาให้จับหูป่ะเนี่ย
มันไม่กลัวคนหรือว่าอะไรเลยเหรอคะ
อ่าผมทำให้ไม่กลัวคนครับ
อ๋อ อุ้ย ไม่เป็นไรพี่เขามองอยู่ อุ้ย อันเปา
จับจับหูจับหู
เปาดูสิ เปาดูพี่สอง คุณสองสิ คุณสองกินใหญ่เลยดู แล้วอย่างนี้เขากินหวีหนึ่งอย่างนี้เลยเหรอคะ
แล้วแต่บางทีผมก็จะป้อนให้เขาอิ่มเลยครับ
อ๋อทั้งวันเลยอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเขาก็ไม่กินอย่างอื่นแล้วใช่ไหม
มีมีมีครับก็กินพวกอาหารเพิ่มอาหารเม็ด
อ๋อเปาเปายืนเฉยๆยืนเฉยๆ ปึ๊บเปานี่หันหน้ามาหาแม่เร็ว
หันหน้ามาหันหน้ามานู่นนู่นนู่น
นี่แม่อยู่ทางนี้หนึ่งสองชูสองนิ้วเย่ก่อน
อ่า <laughs> ไปแล้ว
อุตส่าห์ตั้งใจรวบรวมความกล้า อ่าไปหาอาหารมั่งอ่ะไป